มาแล้ว
จากถนนเส้นหลัก
มาแล้ว ไปผาเก็บตะวัน
ถนนเส้นหลักไปผาเก็บตะวัน
เดี๋ยวตรงโรงเรียนไหมเมื่อกี้ <laughs> ลืม ไม่เป็นไรปักหมุดค่ะคุณสิริ
เข้ามาอีกประมาณ 1.5 กิโล
มากับคุณสิริเลยค่ะ
ที่นี่ก็ปลูกยางเลย
โอ้ ก็อากาศเหมือนภาคใต้เนาะที่เนี่ยไม่งั้นจะมีสตอเหรอให้เก็บขี้ยางก่อนวะ เก็บยางก่อนนะ เรากรีดยางกันก่อนไหมล่ะ เนี่ยเต็มก็เต็มถ้วยเลย
ถ้วยละ500เอาไหมล่ะ
<laughs> อ๋อของญาติญาติเราเองแหละ บรรยากาศคล้ายๆภาคใต้เนาะ อากาศจริงด้วยอุ้ยเห็นถุงถ่านเป็นแตงโมนี่กูไม่ได้อยู่ใช่ไหมเนี่ย กำลังว่าจะซื้อแตงโมดิ
ถึงแล้ว
บ้านอะไรเนี่ย
บ้านทองคำ
อ๋อบ้านทองคำถึงแล้วอยู่นี่เลี้ยวซ้ายนั่นไงมี
ต้องอยู่
มันก็อยู่ในหมู่บ้านนี้ทำไมมาในหมู่บ้าน
ไม่เป็นอย่างนี้ล่ะ
อาจจะไปดูกันไม่เป็นไร บ้านทองคำ
ใช่เหรอ
ใช่ก็นี่ไงบ้านทองคำเบาเบาเบา
เราไปตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะลานกางเต็นท์นี่แหละไปทางนี้ ไปทางซ้าย
อ๋อนี่ไง
มันต้องมีดีสิเขาถึงพาเข้ามาเนาะ เขามาดูอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้
ถึงแล้วค่ะบ้านทองคำวะซาน เดี๋ยวนะ ถึงแล้วถึงแล้วบ้านทองคำโดยมีพี่ชายของเรานะพี่เบ่งกับพี่เอ๋มานำร่องก่อนแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ เอารถเข้าได้เหรอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขามาดูอะไรกันที่นี่
นะ
เขามาดูอะไรกัน
เขามาดูกระทิง
เหรอ
ดูกระทิงนะครับเนี่ยเอาชี้กระทิง
อ๋อเหรอ เหรอ
กระทิงตั้งหลายเป็นฝูงเลยอ่ะ
อันนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับเป็นใครเนี่ย
เป็นใครรายงานชื่อเอิร์ธชื่อเยอะครับ
เป็นใครเลย คนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อมุน
อีมุนคนนู้นชื่ออะไรครับ
ชื่อเอิร์ธ
โอ้ คนนู้นชื่ออะไรพี่เอ๋ไหนเขาว่า มีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันโอ้เขามาดูกระทิง
ดูกระทิง
อุ้ยคนเยอะเว้ยเราก็ไม่เคยรู้ คนเยอะคนเยอะ บ้านทองคำว่ะซะเราอยู่โคราชแล้วไม่รู้จัก โอ้ข้างล่างคนเยอะมากเลย ได้อยู่ได้อยู่ มันมี ตกลงอันนั้นมันควายหรือกระทิงควาย <laughs> เขาบอกว่ามาดูกระทิงมันไม่ใช่แล้วมันควายนั่นน่ะ คนเนี้ยอ๋อก็เป็นวิวแบบว่าแถวนี้นะก็เป็นวิวแบบเขาเรียกอะไรวิวที่ต่ำลงไปก็เป็นวิวเขาแหละเนาะ วิวเขาก็เป็น step step ก็ทำแบบว่าลานกางเต็นท์แบบว่าเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นลงไปนะคะถ้าเต็นท์พื้นก็นอนข้างล่าง นอนข้างล่างก็ได้เนาะโอ้บรรยากาศดีอยู่แต่ว่าน่าจะเป็นพื้นที่ที่ เขาก็ ยังไม่ได้ปลูกหญ้าสักเท่าไหร่นะคะน่าจะปรับไปเรื่อยๆเนาะค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราก็เพิ่งรู้จักแต่ว่าคนเยอะอยู่นะ คนมาพักเยอะอยู่แต่ว่าเขาก็ ต้องฉีดวัคซีนกันแล้วนะคะถึงให้เข้ามานะณเวลานี้เนาะคือต้องฉีดวัคซีนแล้วนะคะก็เข้าได้เนี่ยดินยังนุ่มๆอยู่เลยค่ะนะ ถ้าเป็นแถวๆเนี้ยยังดินเละๆอยู่เลยนะ ยังกางไม่ได้นะตรงเนี้ยแต่อีกหน่อยเขาคงจะปลูกหญ้าแล้วก็เต็นท์ได้แต่ว่าวิวก็โอเคนะคะ วิวสวยๆ วิวป่าเขาลำเนาไพรพักผ่อนเอาธรรมชาติเนาะ นี่นะคะบ้านทองคำอำเภอวังน้ำเขียวนะคะ ตำบลน่าจะไทยสามัคคีนะคะข้อมูลไม่แน่เดี๋ยวเราจะไปถามสอบถามค่ากางเต็นท์ก่อนนะคะ
เลย
นะ เขาคิดค่ากางเต็นท์คนเท่าไหร่คะเดี๋ยวถามป๋าเราก่อน
200ครับ
ค่ากางเต็นท์200เขามีบ้านพักด้วยใช่ไหม
เขามีบ้านพักด้วยครับ
อ๋อ
บ้านพักอยู่ฝั่งนู้น
มีบ้านพักด้วย เดี๋ยวติดต่อสอบถามได้เลยนะคะเดี๋ยวหาเบอร์โทรไว้ให้นะจ๊ะทุกคนโอเคค่ะนี่เราถึงแล้วนะคะบ้านทองคำ นี่นะคะ โอเคไหม ตกลงควายหรือกระทิง
กระทิง
ฮะ
กระทิง
กระทิงมันเป็นยังไง
ดูยังไงเป็นกระทิงผมก็ว่าเป็นควายกระทิง
มันควาย
กระทิง
ควายไม่ใช่กระทิงเอาละเดี๋ยวเรามากางเต็นท์กันนะจ๊ะ ได้นี่ ไปค่ะเดี๋ยวเรา สร้างบ้านกันแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนก็ทำบ้านเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปจุดชมวิวที่สูงบ้านทองคำบ้านทองคำว่ะ จะขึ้นไหวไหมอะขาเรา น่าจะเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่ เฮ้ย ขึ้นได้อยู่ใช่ไหมอะ มีห้องน้ำโอ้ห้องน้ำเท่ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน ไปทางไหนวะ โอ้อากาศดีอะ แต่ว่าเขากำลังปรับปรุงมีเสียงกบด้วย นี่ห้องน้ำนะคะทุกคน ครับกบ มีห้องน้ำด้วยนี่ห้องน้ำเป็นชักโครกก็ โอเคนะนั่งห้องแบบว่าห้องน้ำนะคือนั่งหันหลังให้แบบวิวแบบว่าเอ้ยฟินฟินนะทุกคน ไปดูข้างบน เสียงอะไรอะ กบ อันนี้ตรงที่ล้างมือมีน้ำไหมเดี๋ยวดูก่อน ที่ล้างมือที่ล้างหน้า อ๋อ ใช้ได้ ไป จะพาไปดูวิวข้างบนนะคะวันนี้อากาศหนาวอ๋อเขาเป็นร้านอาหารนี่ไงตรงนี้เขาเป็นร้านอาหารแต่เขายังไม่ได้เปิดขายนะคะเขาน่าจะหยุดช่วงโควิดเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศกันนะคะ ตอนขึ้นสบายมากตอนลงนี่ <laughs> อันนี้เป็นจุดชมวิวนะคะน่าจะเป็น จุดไฮไลท์จุดเช็คอินของที่นี่เลยนะคะ ว้าว เป็นคนที่ชอบที่สูงแต่ก็เสียว ว้าว โอ้ สวยมาก เพื่อนๆว้าว โอ้ลานเข้าไปถึงนู่นเลย โอ้ ไหน จุดชมวิวเขาสวยมากๆเลยพระอาทิตย์อยู่ทางไหนวะ แต่วันนี้มันจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงเนาะ มีลานทุ่งหญ้าด้วย นี่บ้านเราหลังคาสีแดงนะคะทุกคน โอ้อากาศดีค่ะ ใครที่อยากพักผ่อนนะคะบรรยากาศสบายๆธรรมชาติเนาะเงียบๆอะไรอย่างนี้นะคะเชิญเลยนะคะที่บ้านทองคำตำบลไทยสามัคคีนะคะอำเภอวังน้ำเขียวนะคะโคราชบ้านเรานี่เอง วิวสวยมากเลย โอ้โหอันนู้นน่าจะเป็นตลาด79แล้วก็ไปนู่น เสร็จแล้วนะคะบ้านเรา เราอ้อมไปด้านหลังไม่ได้อันนี้ของพี่เหม่งเรา อันนี้ของพี่ชายใหญ่ของเรานะคะของพี่เหม่ง บ้านพี่เหม่ง อันนี้นะคะ 1.9 กับ Navigator นะนอนสบายมากขอบอกนะคะนี่เป็นครั้งที่2นะคะในการกางเนาะ ครั้งแรกไปกางที่ไร่ฝนเทียมจะบอกว่าเจอพายุหนักมากทุกคน พายุหนักมากๆอันนี้รีวิวให้เลยนะคะว่า เอาอยู่ค่ะแบบว่าโครงทุกอย่างแบบแข็งแรงมากลมแรงมากๆเราคิดว่าจะไม่รอดนะคะ แต่รอดนะคะ ผ่านพายุหนักมาแล้วนะคะในทริปแรกที่ไร่ฝนเทียมถือว่าโอเคค่ะผ่านแนะนำเพื่อนๆเลยนะคะใครสนใจ ทักได้เลยทักใครไม่รู้ ทักป๋าต้มเรานะเป็นยังไง ลมแรงเอาอยู่ไหม
อยู่สุดยอด จบ
<laughs> รอดไหม
รอด
รอดเนาะแรงมากอะแรงจนน่ากลัวจนแรงจนชวนกันมานอนข้างล่าง <laughs> แต่เต็นท์เอาอยู่อยู่ค่ะอันนี้ของพี่เบงเรานะคะพี่ชายเรานะ อันนี้ นอนคนเดียวหลังเนี้ยนอนคนเดียวแต่หลังเนี้ยนอน3คน หลังเนี้ยนอนคนเดียวนะหลังนี้นอน3คนวันนี้เรามาพักผ่อนกันนะคะหลังจากที่เหนื่อยกับงานแล้วก็เหนื่อยกับน้ำมาเป็นอาทิตย์นะคะก็วันนี้มาพักผ่อนกันที่ วังน้ำเขียวนะคะบ้านทองคำเนาะลานกางเต็นท์บ้านทองคำเป็นรีสอร์ทนะคะเป็นรีสอร์ทแล้วก็ธรรมชาติสุดๆเลยนะคะวันนี้อากาศดีด้วยเพราะว่ายังมีควันหลงของพายุอยู่นะคะก็จะประมาณว่าอากาศเย็นสบายนะไม่มีแดดเนาะใครที่อยากชอบลงไปลึกๆหน่อยก็จัดไปเลยนะคะ โอเคเลยนะคะแต่ว่าต้องโทร เขาต้องโทรจองไหมอ่ะ อ๋อต้องโทรจองแล้วก็ต้องมีใบผ่านการฉีดวัคซีนด้วยนะคะโอเคนะคะค่ากางเต็นท์นะคะเก็บรายตัวนะคะคนละ200นะก็อันนี้จะเป็นเด็กๆใครแบบครอบครัวที่แบบมีเด็กเล็กอะไรเงี้ยโอเคเลยนะคะแนะนำเลยนะคะก็ปลอดภัยดีนะคะแล้วก็ เดี๋ยว เรามาทำอาหารกินกันนะคะวันนี้ก็ตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาเจอกันมื้อค่ำนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะสวัสดียามเช้าที่ บ้านทองคำนะคะอำเภอวังน้ำเขียวโอ้ยเย็นมาก <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนเช้าๆกันนะคะ เขามีกาแฟด้วยนะเขามีกาแฟกินฟรีด้วยนะ เขามีกาแฟบริการให้ด้วยนะคะอาหารเช้า ไปค่ะโอ้โหนี่บรรยากาศยามเช้านะคะ ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วเนี่ย <laughs> เย็นอะหนาวเลยแหละ นี่นะคะบรรยากาศยามเช้า พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วเดี๋ยวดูนาฬิกาก่อนนะ โอ้จะ7 โมงแล้ว <laughs> นะคะเดี๋ยวจะพาไปดู จะ7 โมงแล้วนะคะ พี่น้องเราเริ่มตื่นแล้วนะคะเพื่อนๆชาวแคมป์ของเราพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะทุกคนนี่นะเอ้าเดี๋ยวนะให้ดูพระอาทิตย์ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นสวยไหม มาแล้วนะคะ ยามเช้าที่บ้านทองคำอำเภอวังน้ำเขียวนะคะ นี่แหละ เหมาะแก่การพักผ่อนแบบสบายๆนะคะ มีแต่ภูเขาเนาะไม่มีแม่น้ำเดี๋ยวนะ พระอาทิตย์ใกล้พ้นขอบฟ้าแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนหอคอยกันนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเอากล้องไปเอาโทรศัพท์ก่อนนะคะ เอาโทรศัพท์ก่อน มันไปของเรา ได้ที่นอนใหม่ โอ้โห ห้องนอนเขาบ้านเขากว้างขวางมาก ดูนะทุกคน <laughs> ทุกคนปลุกป๋าเราเลยป๋าต้อมได้เวลากินกาแฟแล้วอ้าวยังอุตุอยู่ยังอุตุอยู่ โอ้ ถูกใจเขามากค่ะเป็นหลังนี้เนาะเพราะว่าจะกว้างมากนอนสบายไม่เบียดกัน โอ้แบบเป็นอะไรที่แบบอันนี้รีวิวให้เจ้าของเต็นท์เขาเลยนะ นอนสบาย โล่งโปร่งสบายยืน ยังยืนได้อยู่นะสำหรับคนตัวเล็กๆป้าโทรศัพท์อยู่ไหน ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น ไหนลูกมาทักทายพี่น้องเราหน่อยสิ เป็นอย่างไรบ้าง นั่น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  ดูดูดูเขาทำอ่ะโอเคตามนั้น เอ๊ะตกลงนี่ใครเป็นคนทำนะนี่นะ <laughs> อ่ะปล่อยเขานอนไปนะ อากาศดีค่ะมาพักผ่อนนี่โอเคเลย สมาชิกเราเริ่มตื่นแล้ว จริงๆเขาตื่นกันนานแล้วล่ะแต่เขาหนาว ไปถ่ายรูป เป็นไงพี่
หนาว
หนาว ต้องสักเพลงไหมยามลมโชยมา <laughs> โอ้หนาวจริงหนาวจริงเดี๋ยวพาขึ้นหอคอยก่อน เราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันบนหอคอย บนจุดชมวิวบนจุดชมวิวนะคะ ขึ้นดูจุดชมวิวยามเช้ากันนะคะ ใครไม่มาที่นี่ต้องขึ้นจุดชมวิวนะคะสูงนิดนึงใครที่กลัวความสูงก็ อย่าขึ้นนะคะ เพราะว่ามันก็มีเสียวๆอะ ว้าวถึงแล้วนะคะ จุดชมวิว โอ้โห นี่เป็นบรรยากาศช่วงที่พระอาทิตย์จะพ้นขอบฟ้านะคะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่ชมวิวได้แบบ180องเอ้ยไม่ใช่360องศาเช่นกันค่ะ โอ้ เราจะเห็นแบบว่า เทือกเขาเป็นแบบ นี่นะคะโอ้สวยอะ หนาว นี่พระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้พระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้นะคะ พระอาทิตย์จะขึ้นพ้นยอดเสาเอ้ยยอดเขาแล้ว หนาว แต่ตรงนี้ แล้วก็จะมีวัดนะคะ อันนี้จะเป็นป่ายางแล้ว นี่เลย โอ้ท้องฟ้าสวย เดี๋ยวมารอลุ้นพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันนะคะเรามาชมแสง แรกแห่งวันกันนะคะทุกคนสวยมากเลยแต่ตอนนี้ยังอยู่แบบว่าเมฆยังเยอะมากทั้งเมฆทั้งหมอกเขาเรียกอะไรหมอกเนาะถ้าอยู่บนยอดเขาจะเป็นแบบน่าจะเป็นทะเลหมอกนะคนที่อยู่บนยอดเขาวันนี้จะต้องเห็นทะเลหมอกแน่ๆเลยเนี่ยดูสิมันลอยฟุ้งอยู่น่ะ โอ้ สวยมากๆอากาศเย็นสบายนะคะไม่หนาวมากเย็นสบายสบาย นี่ แสงแดดสะท้อนมาแล้วตรงนี้ แต่ด้านนี้ยังเป็นเมฆปกคลุมอยู่นะคะ ว้าว ว้าว ราชสีมานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะคะวันนี้มา ดูมื้อเช้าของเราก่อนนะตอนนี้เรากำลังบรรเลงมื้อเช้ากันนะคะทุกคน
น้ำร้อนเด้อ
ก็กินไปเลยน้ำร้อน
มื้อเช้ายังหนาวอยู่ยังหนาวอยู่ เดี๋ยวไป
เอาเดี๋ยวนี้
เขามี
กินกาแฟซองแล้วเนี่ย
แล้วขาดทุนพี่
<laughs> ป้าจะพาไปเอากาแฟใช่ไหม
ไปเอากาแฟ ไปเลย
ไปเอาแรง เอามันต้องมีคนถือกล้องให้ดาถือกล้องดาถือ อ่ะไปเอากาแฟ เขามีกาแฟให้ด้วยนะ
ช้อนนะ
ช้อนเดี๋ยวนะแป๊บนึง มีกาแฟห้องน้ำสะอาดนะคะห้องน้ำมีหลายจุดเลยนะคะแต่ว่า <coughs> นู่นมาเข้าทางหลังลงหลังร้านอาหารเขาเนี่ยห้องน้ำสะอาดเป็นห้องน้ำแห้งแต่ตรงเนี้ยเป็นห้องน้ำแบบไว้ทำธุระเฉยๆนะคะไม่อาบน้ำเนาะ สะอาดมากนี่นะคะเขามีน้ำร้อนมีกาแฟบริการนะจุดนี้นะคะพอดีมีน้องๆอยู่เนาะเราไม่ถ่ายน้องนะ อันนี้นะคะมีน้ำร้อนก็เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ นี่นะคะ ก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำหลังร้านอาหารเมื่อก่อนตรงนี้น่าจะเป็นร้านอาหารนะคะห้องน้ำสะอาดมากค่ะเขาดูแลสะอาดมากดูนะคะทุกคนเดี๋ยวให้ดู นี่ อ่างล้างหน้านะ อ่างล้างหน้าจะเป็นชายหญิงอันนี้ห้องน้ำหญิงนะคะ นี่ห้องน้ำนะจ๊ะ นะสะอาดค่ะ แต่น้ำก็จะเป็นแบบว่าน่าจะเป็นน้ำจากเขาอ่ะเนาะมันก็จะเหลืองๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ห้องน้ำสะอาดค่ะ บอกได้เลยว่าสะอาดนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นลานกางเต็นท์อีกนะคะก็ ตรงนี้เดี๋ยวนะให้ดู ตรงนี้เมื่อวานนี้นุชเดินมาแล้วอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องน้ำนะคะห้องน้ำก็เยอะอยู่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องน้ำ เนี่ยทางนี้ก็เป็นอีก หนึ่งห้องน้ำนะคะอันนี้ก็สะอาดนะคะ แต่อันนี้จะอาบน้ำได้เนี่ยตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยอาบน้ำได้ด้วยนะคะสะอาด แล้วก็จะมี ตรงนี้อีกหนึ่งห้องน้ำ ตรงนี้ข้างล่างตรงนี้นะคะก็จะมีอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งห้องน้ำ แต่ละจุดก็ห้องน้ำ 3-4 ห้องนะคะเยอะเยอะห้องน้ำเยอะ แล้วตรงนู้นก็มีอีกนะคะ นี่นะคะก็มีกาแฟ บริการด้วยนะคะที่นี่ค่ากางเต็นท์คนละ200 บาทนะคะ เขามีห้องพักหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวถามก่อน นี่นะคะกาแฟ มีกาแฟมีแก้วด้วยนะคะมีเจลล้างมือ ฝากเพื่อนๆเลยนะคะใครที่อยากมาเที่ยวแล้วก็มาพักผ่อนแบบครอบครัวนะคะบรรยากาศสบายๆนะคะ แนะนำเลยนะคะที่บ้านทองคำนะคะตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวนะคะ เดี๋ยวนะคะมีบ้านพักไหมเดี๋ยวถามก่อนนะ ป้าขาที่นี่เขามีบ้านพักไหมคะ
มีค่ะ
มีใช่ไหมคะหนูรบกวนขอข้อมูลนิดนึงบ้านพักเราคืนละเท่าไหร่คะอันนี้ขออนุญาตนะ
ถ้าสองคนก็1,200 บาท
ห้อง2 คนก็1,200 บาท
ค่ะ
มี
เป็นห้องแอร์ทั้งหมด
แล้วมี อ๋อเป็นห้องแอร์ทั้งหมดด้วยโอ้โหแล้วมีไปถึงราคาเท่าไหร่คะ
ก็จะมีจนถึงหลังใหญ่30 คนอันนี้อยู่นะคะ12,000
อ๋อ
บาท
10 คนเหมือน
30ค่ะ
โอ้30เลย
ค่ะ
อ๋อเหมือนประชุมสัมมนาไปเลยเหรอโอ้โห
ค่ะก็มี 20คนอันนี้8,000 บาท
อ๋อ
แล้วก็มี 10คนอันนี้ก็5,000 บาท
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อมี2 คนมี10 คน
แล้วก็มี16คนมี4คนมี5 คน
อ๋อแล้วแต่ลูกค้าจะแจ้งมาเลยเราจัดให้ได้หมดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะคะเพื่อนๆแล้วก็ใครที่สนใจจัดงานเรารับจัดงานจัดอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะหลับค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนตรงนี้เป็นร้านอาหารหรือเปล่าคะ
ก็เป็นที่ทานอาหารค่ะจะเป็นทานอาหารเช้าเราก็มางดช่วงโควิด
อ๋อค่ะค่ะอ๋อคือเป็นสำหรับไว้จะจัดอาหารเช้าไว้ให้กับลูกค้าที่มาพักแบบที่เขามาสัมมนามาอะไรกันหลายๆคน
เราเลยไม่จัดอาหารเช้าให้ ค่ะ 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 ค่ะทั้งกางเต็นท์ทั้งบ้านพักก็จะมาทานอาหารร่วมกันที่นี่ค่ะน้ำแข็งเราก็บริการฟรีค่ะ
อ๋อ โอ้น้ำแข็งก็ฟรีแล้วก็เพื่อนๆใครที่คอน้ำแข็งนะมาเลยนะใครที่คอน้ำแข็งฟรีค่ะ
ค่ะ เต็มที่เลยค่ะ
บริการเต็มที่เลยใช่ไหมไม่น่านะเมื่อคืนได้ยินเสียงเขาตักกันนั่นคือ
คือ
เออโอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากๆค่ะข้อมูลดีๆนะคะใครเพื่อนๆใครสนใจนะคะโอ้ให้ทำอาหารได้แล้วอย่างไฟฟ้าเดี๋ยวถามอีกนิดนึงแล้วอย่างไฟฟ้าอย่างคนเพื่อนที่เขาเอากระทะหมูกระทะอะไรมาอย่างเงี้ยใช้ได้ไหมคะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ก็ใช้ได้ค่ะแต่ต้อง เอาปลั๊กมาต่อเอาเอง
อืม <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่บริการเราอย่างดีดูแลอย่างดีขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะที่มา
ค่ะโอเคค่ะนะคะเพื่อนๆนี่เลยนะคะข้อมูลดีๆเลยนะคะแล้วก็โอ้แบบว่าพอได้ฟังข้อมูลแล้วแล้วก็ได้รู้ที่มาที่ไปโอ้ ไปเราไปกินกาแฟกันกินอาหารเช้ากันว่า โอเคมาแล้วอาหารเช้า
ทันกาแฟดริปแล้ว
ไม่ทานกาแฟดริปเนี่ย นี่ไงก็ดริปแล้วเนี่ย
อันต้นยอด
อันนี้เราไม่กินของฟรีเราดริปเองเนี่ย แต่ก่อนนะเครื่องเคียงแกจะเยอะมากนะเนี่ยพี่เมงเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเชิงขี้เกียจขนแล้วดูเชิงว่า
ขนาด น้ำร้อนยังไปเอาเขาเลย
หรือน้ำร้อนยังไปเอาของเขาเลยวะนะมันจะรอดไหมล่ะทีนี้ เออมันจะรอดไหมล่ะทีนี้เออนะคะ นี่นะคะอันนี้วันนี้เรากินกาแฟดริปกัน เราต้องใช้บริการเขาใช่ไหม
อันนี้กาแฟหวาน
อันนี้กาแฟหวานกินโอวัลตินนะคะ อะไรอ่ะอ๋อคิดว่าแต่ยากันยุงพอซะ ไปดู กลัวพี่เอเรานะว่ามีอะไรบ้าง เราไม่พร้อม ตึง โอ้
เมนูเดิม
เมนูเดิม
ต้มข้าว
ข้าวต้ม
ข้าวต้มเหรออ๋อ
ข้าวต้มหรือต้มข้าว
รอบก่อนต้มข้าว
วันนี้ข้าวต้มคนละเมนูกันพี่มันต้องคนละเมนู
ข้าวต้ม โอเคใช่ใช่
อันนั้นข้าวต้มหมูอันนี้ ไอ้นั้นอะไรต้มข้าวกับหมู
อืมอันนี้
อันนี้
ต้มหมูใช่ไหม
ต้มหมูกับข้าว <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ครัวคนเก่งของเรานะ สายขนน่ะขนจริงๆ
คนจริงๆ
ขนจริงๆนะคะอันนี้ก็สายกินอย่างเดียวเลยไม่ขน
ตอนกลับใครไม่ช่วยเมียนอุปกรณ์โดน
โดน <laughs> เลิกคบอันนี้สายกินอย่างเดียวเลยนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกับช่องเที่ยวทั้งปีของเรากับป๋าต้อมนิวสตาร์นะจ๊ะไปกินกาแฟกัน
ได้ไปอยู่ไหนล่ะ
โอเคเดี๋ยวเรากินอาหารเช้ากันแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ เก็บของนะรอแดดออกก่อนโอเคค่ะ สำหรับทริปนี้นะคะบ้านทองคำนะคะ วันนี้นะคะสำหรับทริปนี้เราก็จะลาจากกันแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะทริปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ กับ ช่องเที่ยวทั้งปีของเรานะคะ รถหมดไปแล้วนะคะทริปนี้ มีความสุขฟินๆกับบ้านทองคำที่อากาศดีๆนะคะ ธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ โอเค เราปิดทริปกันด้วย ป๋าต้อมของเราบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะช่องเที่ยวทั้งปีนะคะมีที่ไหนไปไปหมดเลยโอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันทริปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ